สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายวันแรกนะคะ หลังจากที่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เกิดรัฐประหารขึ้นค่ะ หลังจากที่เกิดรัฐประหารแล้ว แนวโน้มของดัชนีหุ้นไทยจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อนะคะ วันนี้ธนวรรณมานั่งอยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะเราจะมาฟังมุมมองการวิเคราะห์ภาพรวมดัชนีหุ้นไทยหลังจากที่เกิดรัฐประหารแล้วกับทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เกิดรัฐประหารขึ้นในบ้านเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ ครับ
คุณนิพนธ์มองหุ้นไทยหลังรัฐประหารยังไงบ้างคะ
เราดูความคิดก่อนนะฮะความคิดของคนไทยก่อนคนไทยก็คิดว่าการรัฐประหารเนี่ยทำให้เรื่องจบนะครับเพื่อที่จะมีรัฐบาลนะครับเพื่อจะไปสู่การเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกของคนไทยก็คงจะดีเหมือนบอกว่า เจ็บแต่จบอะนะฮะดีกว่าปล่อยให้ยืดเยื้อนะครับแต่ต่างชาติเนี่ย ต่างชาติเขาจะมีความคิดอีกแบบหนึ่งนะครับว่าเขาไม่สามารถลงทุนในประเทศที่เป็นเผด็จการได้ นะครับไม่ถือว่าในความคิดเดิมๆของเขานะครับ แต่ผมคิดว่าในครั้งนี้นะครับ การวิเคราะห์ของต่างชาติก็คงจะวิเคราะห์แบบนั้นไม่ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันกลายเป็นทำให้เราอ่อนแอไปเรื่อยๆทางด้านเศรษฐกิจนะครับสังคมการเมืองมาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นต่างชาติเนี่ยก็คงจะแบ่งเป็นสองพวก พวกหนึ่งที่เคร่งครัดก็บอกว่า คงต้องถอนการลงทุนจากประเทศไทย นะครับส่วนที่พวกหนึ่งเขาก็จะมองอีกแบบหนึ่งว่า มันเป็นการทำเพื่อให้จบนะครับเพื่อให้มีรัฐบาลเข้ามานะครับแล้วก็เป็นเป็นรัฐบาลชั่วคราวนะครับหลังจากนั้นก็คงจะต้องมีการปฏิรูปมีการเลือกตั้งขึ้นมานะครับ ถ้าภาพออกเป็นแบบนี้จะเห็นว่าฝรั่งก็มีสองขั้วความคิดละนะครับเราจะเห็นว่าวันนี้มีแรงขายออกมาแต่ก็ไม่ได้มาก
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมของตลาดนะครับมันก็จะมันก็จะเป็นลักษณะของการซึมลง
ซึมลง
ซึมลงละ ลงละขึ้นไม่ได้ละนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นอย่างมากกว่า rebound ไป หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือต้องซึมลงนะครับ การลงนี่ก็คือมีแนวรับสำคัญหนึ่งสามเจ็ดห้านะครับ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะ
ครับ ถ้าถ้าหลุดลงไปก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แต่แต่ worst case เนี่ยที่ควรและควรจะเป็นเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่
พันสองร้อยเจ็ดสิบสี่
worst case เลย หมายถึงว่าไม่ใช่เดือนนี้เดือนหน้าหมายถึงว่าเราอย่าลืมว่าแม้เราจะมีรัฐบาลนะครับแล้วก็
worst case ที่ว่า ค่ะ
มีการรัฐประหารมีอะไรจบนะแต่เรื่องเศรษฐกิจเราไม่จบนะ
ค่ะ
สองก็คือเงินก้อนหนึ่งหายไปแน่ๆจากตลาด นะครับ
ต่างชาติ
ต่างชาติเงินหายไปแน่ๆแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนนะฮะ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาก็เห็นว่าสถาบันในประเทศมีเงินต่อหรือเปล่าล่ะ นะครับมีเงินต่อที่จะซื้อหุ้นขึ้นไปไหมส่วนราคาหุ้นขณะนี้ก็ไม่ใช่หมายถึงว่า ลงมาแล้วก็จะ ชักชวนให้น่าซื้อนะครับก็ไม่ได้ว่าถูกนะฮะไม่แพงนะครับแต่ก็ไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นโอกาสของตลาดที่มันจะลงนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าในช่วงแรกมันคงซึมๆก่อนอยู่ในระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะยังซึมอยู่
ค่ะ
นะครับ แต่วันหนึ่งอ่ะมันจะลง ครับก่อนที่มันจะขึ้นจริงนะไปถึงว่าพออาจจะมีการเลือกตั้งเลยนะก่อนที่มันจะขึ้นจริงนะครับช่วงช่วงของ
อืม
อาจจะ สามสี่ เดือนต่อจากนี้นะครับมันจะลงแล้วก็จะเริ่มขึ้นเป็นขาขึ้นใหม่
ค่ะ การลงก็มีโอกาส worst case ที่บอกก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่าใช่
จุด
ซึ่งซึ่งควรจะเป็นนะ
ค่ะ worst case จริงๆก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุด
ใช่
คือเป็นการลงเพื่อที่จะไปต่อแล้วรอบนี้เรามีโอกาสที่จะเห็นจุดสูงสุดใหม่ของปีไหมคะ
ที่จะขึ้นต่อ อ่า ปีนี้เราคงไม่เห็นนะฮะแต่ปีหน้าเราน่าจะเห็น นะครับเพราะเราอย่าลืมว่าในโครงสร้างของเศรษฐกิจของเรานะฮะ มัน จี ดี พี เอ่ยอะไรเอ่ยนะมันไม่ดีแล้วยิ่งมาเจอเรื่องแบบนี้อยู่นะครับคือต่างชาติก็ไม่คบกับเราบางส่วน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดก็คือซึม
อืม
นะครับซึมแต่แต่ก็คิดว่าคงไม่ได้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายมากนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นเป็นไปอะไรครับเพื่อเป็นเพื่อดีนะครับมันถึงเพื่อ
ค่ะ
แต่มันก็ต้องใช้เวลามันก็มีอุปสรรคค่อนข้างมากมายนะเศรษฐกิจก็อยู่ในขั้นที่อ่อนแอพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดก็คือหุ้นจะขึ้นไม่ได้นะครับจะคาดหวังอะไรไม่ได้มากมาย
ค่ะ
อาจจะมีการเล่นกันเป็นระยะระยะคาดหวังว่าใครจะมาเป็นนายกเป็นอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แต่แล้วท้ายที่สุดแล้วมันก็กลับมาถามว่าเรื่องเงินล่ะ
ค่ะ
เงินที่จะเข้ามาซื้อหุ้นล่ะมีไหม ถ้าไม่มีในประเทศมีไหม นักลงทุนในประเทศมีเงินไหมสถาบันในประเทศมีเงินไหมมันก็จะกลับไปวังวนเดิมอยู่เหมือนเดิม นะครับก็คือว่า
ค่ะ
หุ้นก็จะขึ้นไม่ได้นะครับ
อืม อย่างนี้ดูแล้วในช่วงที่เหลือของปีนี้ดูอาจจะอึดอัดนิดนึงเหมือนกัน
เอออึดอัดอึดอัดอยู่แล้ว
นะคะแล้วก็อาจจะไม่มีจุดสูงสุดใหม่ด้วย อาจจะมีโอกาสปรับฐานหลุด
ใช่
หนึ่งพันสามร้อย ซะด้วย
ใช่
นะคะ ก่อนที่จะมีความชัดเจนเรื่องของการเลือกตั้งขึ้นมานะความเสี่ยงก็ยังคงรออยู่ข้างหน้านะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นักลงทุนจะต้องลงทุนยังไงคะ คุณนิพนธ์แนะนำการปรับกลยุทธ์นิดนึงค่ะ
ก็เราแนะนำมามาตั้งแต่ ต้นเดือนที่แล้วแล้วบอกให้ลดน้ำหนักการลงทุนนะครับการฝืนเล่นไปในสภาพที่ไม่รู้ว่า
ค่ะ
หุ้นตัวไหนจะขึ้น
ค่ะ
ขึ้นจริงไหมนะครับซื้อไปแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็ต้องมา stop loss กันบ่อยๆเนี่ยนะฮะสภาพแบบนี้ เราคิดว่าเรารอดูเข้าไปดูหุ้นเป็นรายตัว นะครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ให้ให้ให้ตลาดมันนิ่งพอสมควรนะครับแล้วไปคิดซื้อสะสมหุ้นนะครับเป็นรายตัวไปนะครับ ดีกว่าที่จะมาเล่นเก็งกำไรในตลาด
ค่ะ
นะครับซึ่งโอกาสที่จะได้กำไรไม่มีแล้วรอปีหน้าที่ตลาดจะขึ้นแรงๆนะครับหลังจากที่เรื่องทุกอย่างจบหมดนะครับ ตอนนั้นจะดีจะได้กำไรไปกอบกำมากกว่า
ค่ะ
นะครับ
การมีรัฐบาลเกิดขึ้นเป็นความหวังที่เรารออยู่นะ ถ้าหากว่ามีแล้วเราต้องลงทุนหุ้นกลุ่มไหนก่อนเลยคะ
ใช่ จริงๆแล้วใน ในรัฐบาลมันคงไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะครับคงไม่เกี่ยวกับหุ้นเท่าไหร่นะคือหุ้นเนี่ยมันเป็นตามตามไซเคิลของมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อยู่ที่กำไรของบริษัท
อืม
นะครับกำไรของบริษัทก็จะเป็นกำไรของบริษัทที่อิงรายได้จากต่างประเทศเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิโตรเคมีกลุ่มเดินเรือนะครับกลุ่มถ่านหินพวกนี้นะครับพวกนี้เราจะเห็นว่า มีการเติบโตการ reversal ของกำไรของเขาขึ้นมาปีแรกแล้วแต่แต่ถามว่าจะขึ้นตอนนี้เลยไหมยังไม่ขึ้นหรอก
ค่ะ
นะครับแต่ปีหน้ามันก็จะขึ้นแล้วก็ใช้เวลาส่วนนี้นะครับมาสะสมหุ้นผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าถึงแม้เซ็ตมันจะลงไปเนี่ยนะครับแต่หุ้นบางตัวมันจะไม่ลง
อืม
นะครับเราจะเห็นอย่างวันนี้เห็นจะชัดว่าหุ้นบ้านปูไม่ลงเห็นไหมครับทั้งที่เซ็ตลงตั้งเยอะแต่มันไม่ลงนะครับมันก็ยืนยืนรับอยู่นะครับ ซึ่งซึ่งเราต้องต้องใช้ให้คิดเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
มากกว่าการเก็งกำไรการเก็งกำไรก็อาจจะทำได้น้อยๆ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของพอร์ตนะครับแต่เงินก้อนใหญ่ฮะ เล็งหุ้นไว้เป็นรายตัวนะครับที่ที่มันพื้นฐานดีนะครับอย่าง ไอ วี แอล เนี่ยวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะต้องมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดูจังหวะราคาที่เหมาะสมก็เข้าไปซื้อทยอยสะสมนะฮะ แล้วก็รอรอการขายที่จะขายกำไรในกลางปีหน้าดีกว่า
กลางปีหน้า
ใช่
มีโอกาสเห็นยืนเหนือเลขสามไหมคะ
ใช่ คือก็แบบช่วงนี้ทำกันบ้านนะครับ
ค่ะทำกันบ้าน
ทำกันบ้านแล้วก็ใช้กลยุทธ์ก็คือซื้อหุ้นที่มันลง
ค่ะ
แล้วก็มีอนาคตในปีหน้านะครับส่วนการเก็งกำไรก็คงอยู่ในอยู่ในหุ้นของ พวกรับเหมาก่อสร้างอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันก็คงจะมีการเก็งกำไรได้นะครับไอ้ไอ้เรื่องของการปฏิวัติเลยเนี่ยนะครับหรือการ
ค่ะ
ยึดอำนาจการปกครองเนี่ยนะครับมันก็คงเป็นข่าวสัก
รัฐประหารค่ะ
สัปดาห์หนึ่งก็คงลืมละนะคงคงไม่มีผลกระทบอะไรกับตลาดแล้วนะครับแต่สิ่งที่มันจะกระทบกับตลาดคือเรื่องฟันโฟนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งมันไม่เข้า
ซึ่งมันผูกติดกับเงื่อนไขของรัฐประหารนี่แหละ
ใช่เพราะฉะนั้นหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ขนาดใหญ่คือหุ้นธนาคาร
กลุ่มแบงก์
กลุ่มสื่อสารเนี่ยหุ้นขนาดใหญ่ที่ต้องใช้เงินทุนต่างชาติเนี่ยพวกนี้จะไม่ขึ้น
กลุ่มสื่อสาร ค่ะ จะไม่ขึ้น
ดีไม่ดีลงด้วย
ค่ะ
ลงพอสมควร
กลุ่มพลังงานล่ะคะ จะลงด้วยไหมคะ
กลุ่มพลังงานเนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่ได้ขึ้น
ค่ะ
นะครับไอ้ตัวที่ขึ้นเนี่ยก็จะลงแยกแยกกันอย่างพลังงานถ้าเป็นบ้านปูเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมันก็ไม่ลงสผไม่ได้ขึ้นมันก็ไม่ลง
อืม ค่ะ
ไม่ลงไม่ถึงว่าอาจจะลงหนึ่งร้อยห้าสิบได้นะซึ่งซึ่งในแง่ของการลงทุนก็ไม่มีสาระอะไรแต่ปตทนี่ขึ้นมานะ
ค่ะ
จากสองร้อยหกสิบขึ้นมาสามร้อยยี่สิบ
ค่ะ
สามร้อยสิบห้าบาทอย่างเงี้ยก็อาจจะลงไปสามร้อยแปดสิบเลยนะก็เป็นไปได้
ค่ะ
นะครับ
เศรษฐกิจที่ดูเหมือนว่าจะช้าๆตอนนี้นะคะ แล้วเราก็ดูเหมือนการฟื้นตัวอาจจะยังไม่เห็นการฟื้นตัวที่รวดเร็วนะคะ จะกดดันหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของการบริโภคภายในประเทศด้วยไหมคะ ในช่วงที่เหลือของปีนี้
อันนี้ก็ก็กระทบกระทบอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
กระทบมาแต่คนที่เป็นรายใหญ่เลยนะครับอย่างค่าปลีกค่าส่งเซเว่นอะไรพวกนี้ก็คงไม่ไม่ไม่กระทบนะครับ
ค่ะ
ส่วนเจ้าอื่นก็มีการกระทบบ้าง
ค่ะ
นะครับ
เจ้าอื่นก็มีการกระทบบ้าง
มีการกระทบบ้าง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเซเว่นเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่กระทบนะฮะ แต่ถ้าเป็นเป็น
ค่ะ
modern trade ขึ้นมาหน่อยนะครับพวกนี้อาจจะมีการกระทบบ้างเพราะการจับจ่ายใช้สอยของคนจะต้องน้อยลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอจังหวะที่หุ้นอาจจะลงลงไปแรงๆ แล้วซื้อถือ ซึ่งหุ้นที่ซื้อก็จะต้องเลือกหุ้นที่มีอนาคต
อันนั้นเป็นกลยุทธ์อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราจะไม่ถือหุ้นเลยก็ได้
ค่ะ
แล้วก็เรารู้แล้ววันหนึ่งเนี่ยวันไหนถ้ามันกระแทกลงไปแรงๆนะครับสักร้อยจุดอะไรเงี้ยนะครับเราก็เข้าไปซื้อแต่การการใช้กลยุทธ์แบบนี้ไม่ถือว่าเราก็ต้องเข้าไปซื้อหุ้นหลักๆคือหุ้นธนาคารหุ้นสื่อสารพวกนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ช่วงนั้น
อ่าใช่แต่ถ้าเราเราคิดว่าเราเราจะเก็บสะสมหุ้นเนี่ยเราต้องเลือกหุ้นเป็นรายตัว
ค่ะ
นะครับที่ไม่ได้มีผลกระทบกับกับทางด้านเศรษฐกิจอะไรมากนักเศรษฐกิจในประเทศนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ค่อยๆทยอยสะสมไป
ค่ะ
นะครับหรือเล่นกับมันไป ลงก็ short ลงมาก็ซื้อคืนนะครับทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไปคาดนะครับว่ามันจะวิ่งขึ้นแรงๆนะครับเป็นไปไม่ได้
ค่ะ เป็นไปไม่ได้ แล้วลงแรงๆจนอาจจะเห็นจุดต่ำสุดใหม่ของปี มีโอกาสไหมคุณนิพนธ์คะ
ใน indicator ระยะยาวเลยนะฮะที่เราใช้อยู่คือคือ
ปีนี้อะค่ะ
monthly chart เนี่ยบอกว่าไม่ใช่
อืม
นะครับ pattern ของขาขึ้นเนี่ยในระยะยาวมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
หมายถึงว่าต่อไปในปีหน้าเลยเนี่ยมันบอกว่ามันเป็นขาขึ้นแล้วนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเป็นลงใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือมันขึ้นแล้วมันก็บอกว่า อย่างมากกันระยะยาวขึ้นแล้วเนี่ยระยะกลางอย่างมากก็ sideway
ค่ะ
นะครับไม่ไม่ไม่ทำลายล้าง
อืม
นะครับ แล้วแล้วถ้าเราดูต่อไปเหตุอะไรล่ะที่จะทำให้ให้หุ้นเราลงเยอะก็คือเรื่อง fund flow ไหลออกก็จะออกสักเท่าไหร่ล่ะเพราะว่าก็เข้ามาเหลือนิดเดียวใช่ไหมครับเหลือหมื่นกว่าล้านเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ได้มากมายเพราะนั้นเนี่ยเราจะไปคาดว่าหุ้นจะลงต่ำกว่าพันสองแล้วต่างชาติเอาหุ้นที่ไหนมาขายล่ะ
อืม
มันไม่มี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะลงไม่เยอะแต่มันก็จะแบบ ยักดึงกันไปดึงกันมาอยู่ไม่ได้ไปไหนอ่ะพอหุ้นพอมันเข้าในสภาพของ sideway แล้วเนี่ยนะครับ sideway แล้วมีโอกาสที่ sideway จบแล้วจะลงเพื่อที่จะขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยคนก็จะออกจากตลาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆตลาดก็จะซึม
ค่ะ
คือซบเซาอ่ะ
ซบเซา
อาจจะซบเซา
ก็จะเงียบเลย
จะเงียบ
แบบนั้นนะคะแต่ว่าก็จุดที่จะปรับฐานยังมีอีกจุดสูงสุดแล้วคะคุณนิพนธ์คะปีนี้
ครับ วันนี้วันนี้น่าจะเป็นเพิ่งเพิ่งวันเริ่มต้นของสัญญาณที่บอกว่าเออมันปรับฐานแน่แล้วล่ะ
ภายใต้เศรษฐกิจ ค่ะ
นะครับการที่เราเห็นเด้งมันเด้งขึ้นไปพันสี่แล้วนี่มันทำได้นะ
ค่ะ
หรืออาจจะขึ้นไปพันมากกว่าพันสี่มันก็ทำได้นะแต่มันขึ้นไปเพื่อขายหมดแหละเพราะว่าเงินก้อนหนึ่งมันหายไป
ค่ะ
นะครับเราจะไปคาดว่าฝรั่งเขาคงคิดแบบเรานะครับคงไม่เป็นไรนะในประเทศที่ ขณะนี้ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าคณะที่ รักษาความสงบและที่อยู่นานเท่าไหร่
ค่ะ
คือคือเขาไม่คบด้วยอยู่แล้วอะ นะครับเขาไม่ยุ่งด้วยเพราะเงินมันไม่เข้าอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่าคนที่เข้าอยู่แล้วเขาจะออกหรือเปล่าเพราะก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของเขานะต่างชาติก็ยังยัง
ค่ะ
long future อยู่ปล่อยให้ตลาดลงไปตัวเองก็เสียหายอย่างเงี้ยนะครับคือในภาวะตัวนี้เดือนสองเดือนตรงเนี้ยมันคงเป็นภาวะที่ตลาดก็คงยังไม่ได้เลือก คือคือคงไม่ขึ้นนะฮะแต่คงจะไม่ได้ลงแรง
ค่ะ ควรจะต้องถือเงินสดมาก
แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยต้องระวัง
ค่ะ
นะครับ
ควรจะถือเงินสดเยอะๆใช่ไหมคะช่วงนี้
ถึงถึงเงินสดเยอะนะครับเราเคยแนะนำห้าสิบตัวนี้ก็เจ็ดสิบเลยก็ได้
ค่ะแล้วก็หุ้นขนาดใหญ่ๆ เงินสด เจ็ดสิบ หุ้นสักสามสิบ
ใช่
รอจังหวะนะคะหุ้นขนาดใหญ่ๆ
ใช่
กลุ่มที่อาจจะได้รับแรงกดดันแบงก์เอ่ยสื่อสารเอ่ย
คือคือถ้าคนเล่นหุ้นพื้นฐานหลักเลยนะฮะ
เว้นก่อน ค่ะ
แบงก์สื่อสารเนี่ยอาจจะขายหมดเลยก็ได้ไม่ต้องถือหุ้นเลยก็ได้
ค่ะ
เพราะสุดท้ายยังไงเนี่ยมันต้องทิ้งตัวลง นะครับทิ้งตัวลงไปให้เราซื้อที่ราคาถูกกว่านี้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นรายตัวนะครับอันเนี้ยผมคิดว่าอาจจะถืออยู่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับอีกเจ็ดสิบก็รอจังหวะที่มันแคสลงไปแรงๆแล้วเข้าไปซื้อ นะครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้คุณนิพนธ์นะคะ แนะนำกลยุทธ์เชิงจิตวิทยาสำหรับนักลงทุนทิ้งท้ายเพื่อรับมือกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยค่ะ
คือตลาดหุ้นขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ขึ้นมามากนะครับขึ้นมาแค่สองร้อยยี่สิบสองจุดเวลาลงอ่ะมันก็ไม่ได้ลงมากอย่าไปคิดว่าการลงของหุ้นเนี่ยมันเหมือนกับลงมาจาก
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย อันนั้นมันลงสี่ร้อยจุดแล้วมันทำลายล้างนะครับการที่มันลงน้อยเนี่ยเราก็จะไปตื่นตระหนก นะครับ เราก็ต้องนิ่งๆนะครับแล้วก็ตรวจสอบสถานะพอร์ตของเรา ว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปบ้างในอดีตนะครับหุ้นที่มันมันแย่แล้วมันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยควรจะขายทิ้งไปไหมหุ้นปั่นทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเคลียร์ไปก่อนหรือเปล่านะครับแล้วมาจัดพอร์ตใหม่นะครับเพื่อเพื่อที่จะมาแก้ไขพอร์ตอย่างน้อย ในการขึ้นของหุ้นปีหน้านะครับก็ยังได้เงินคืนมาบางส่วน นะครับส่วนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของการลงทุนไป นะครับเป็นค่าเรียนหนังสือไปทำนองนี้นะครับแล้วรอบหน้าเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อะไรที่ตลาดมันลงใหญ่นะครับเราค่อยกลับไปเป็นอะไรนะฮะ นักลงทุนที่รู้เรื่องแล้วนะครับเราก็จะได้ประโยชน์จากการซื้อหุ้นและถือไว้ สองถึงสาม ปีแล้วกำไรเป็นเท่าๆตัว
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันไม่เกิดนะครับเพราะนั้นเนี่ยในทางจิตวิทยาก็คือว่าอย่าพยายามเอาคืน นะครับเป็นไปไม่ได้ แต่ให้ให้เข้าตลาดมาขนาดนี้เพื่อเพื่อการศึกษาเรื่องการลงทุน
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันให้ผลตอบแทนสูง กว่าการลงทุนในด้านอื่น จริงๆนะแล้วเป็นไปได้นะครับโดยโดยตัวเราต้องต้องตรวจสอบเราว่าเราเราไม่ได้เป็นคนที่มีอคติทางจิตวิทยาสูงนะครับคือไม่โลภไม่กลัวนะฮะแล้วก็ศึกษาหาความรู้ในช่วงนี้นะครับผมเชื่อว่า วันของเราก็จะมีนะครับ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
กับนักลงทุน
ครับ
ทุกคนนะคะนี่ก็เป็นกลยุทธ์ดีๆนะคะ แล้วก็เป็นแง่คิดที่จะทำให้คุณผู้ชมในรายการ Stop Loss ได้ชมในวันนี้สามารถที่จะบริหารจิตวิทยาแล้วก็ปรับพอร์ตให้เหมาะสมหลังจากที่บ้านเมืองเราเจอกับการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ